โอเค โชว์หนึ่งท่า
ท่าศพไม่โดนเลยนะท่าศพถึงแล้ว
อะไรอ่ะ ได้รางวัลเหรอ รางวัลอะไรอ่ะ ถ่ายคลิป
ของเขา
ข้างหน้าเลยแพร เอ๊ ถ่ายน้องดาวด้วย ถ่ายยากเลย
ยิ้มหน่อยค่ะ
มองกล้องด้วยค่ะ ไม่ได้ค่ะ อันนี้โชว์เดี่ยวค่ะ นี่น้องดาว เด็กหมอบไปเลย เด็กหมอบ
รอบ6:30ภูมิใจ แย่ไปหมดแล้วเราจะเล่นอะไร แกะเลย ตัวไหนจ๊ะที่รัก
หมายเลข16ค่ะ
16ของใครคะ16
คนนี้ถ่ายดีคนนี้ถ่ายดี ขึ้นมาข้างบนกับพี่เจ๊ เดี๋ยวคุณกิฟต์เตรียมท่าเลยนะคะ เอ๊ ใส่ไม้หน่อยใส่ไม้หน่อยนี่รอบไหนคะ สัมภาษณ์หน่อยน้องแพร
แนะนำตัวนิดนึงอยู่ที่ไหนยังไง พูดดีก็ได้นามสกุลที่อยู่เบอร์โทรศัพท์
ชื่อสามีด้วยค่ะ
ไหน
เอ๊
ร้านคนส่ง
เอ๊
ได้นะฟรี เมื่อกี้ใครบอกว่าเปิด อยู่รอบไหน อยู่ทุกรอบเลย ไหนสอนมากที่สุด
เฮ้ยคนสุดท้ายอะซวยท่าหมด
ปากซอยได้ไหม30หมายเลข30ของใครนะ30ของรางวัลเรายังมีตรงปากซอยยังจัดเรียงไม่หมดนะ
เล่นเป็นร้อยไม่เล่น
นักเรียนเป็นร้อยมารอบนึงไม่กี่คนหรอก ลงทะเบียนเสร็จเล่นเก็บคนไม่ไหวเลย รอเดี๋ยวนะ